สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้พี่น้องทุกคนมารวมกันแล้วนะครับงานเราเริ่มแล้วนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับตามมาครับตามมาครับ เพื่อนเพื่อน เริ่มมา แล้วนะครับ พระราชศรีสะเกษรุ่น6เรามารวมกันอยู่ที่ยโสธรอำเภอคำเขื่อนแก้ว ตามมาครับตามมาครับ ขอบคุณมากท่านผอ.นรินทร์จากบึงกาฬของฝาก ครับครับครับขอบคุณครับ ท่านออกโซเชียลได้อยู่บ่ออกโซเชียลได้อยู่บ่ ท่านออกโซเชียลได้อยู่บ่ ท่านออกโซเชียลได้อยู่บ่รูปน่ะ มั่วๆไปแล้วจะหาว่าผิดประเภทนี้ บัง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 ไว้บังบังหน้าบังตาไว้ ท่านไหนไม่ได้ออกโซเชียลไม่ได้ให้บอกนะเพราะผมจะปิดบังผมจะปิดตาให้โอ้สวัสดีครับท่าน สบายดีครับสบายดีครับท่าน ท่านมานพมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องถ้าผู้ใดออกซื้อผู้ใดให้บอกเด้อผมจะปิดหน้ากล้องให้ ขอหอมแน่คนนี้ แน่น่ารักโอเค ถ้าท่านคนไหนออกสื่อไม่ได้บอกนะครับเราจะปิดตาปิดจมูก เราจะปิดตาปิดจมูกไว้
ครับผมคนนี้แหละ
นะฮะ เราจะปิดตาปิดจมูกไว้ให้นะครับ นี่แต่ปนอมบ่นี่โอ้มันคือหอมแท้อีนั่งหน่อยเท่านี่ นะ ถ้าเพื่อนคนไหนออกสื่อไม่ได้บอกนะครับ เราจะปิดหน้าปิดตา คนนี้ขอจูบหน่อย นะสวยๆนะครับ ยินดีได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะครับ นะฮะปีนี้จะ58 59 60ก็มี จะ61ก็มีนะครับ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  นะ โอเคนะครับนี่ฝั่งนี้คู่นี้อย่าพูดกันเสียงดังเลยนะ ออกสื่อไม่ได้นะปิดหน้าปิดตาเดี๋ยวจะบอกนะฮะจะออกสื่อไม่ได้ปิดหน้าปิดตานะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณของฝากจากท่านผอ.คำพันธ์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีทุกข์ใครสามไว้ เขา ก็มันดังเป็นไทย ช่วยรับรักษาใจ ให้เขารอดตาย จนนาน ขอให้เสียวิทยาจงเจริญรุ่งเรืองร้อยล้านพันล้านนะครับ ได้มา200 ล้าน โมพ่อมีทุกข์ไทยสามวัย เขา กุมมันดังเป็นไทย มาถ่ายรูปก่อน ผู้พันเนี่ย เอาเสียวิทยา เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายเอาโทรศัพท์ให้ ลูกหลานเขาถ่าย
เดี๋ยวเขาแช่ให้หมดเขาไป
เดี๋ยวเมามากมันสิบริไทย
ขอบคุณทีมงานจังหวัดยโสธรมากและก็อีกอย่างหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือบุษรารีสอร์ท
ครับผม
นะครับ
สถานที่ซึ่งเราจะต้องจำไปตลอด
วันไม่สบายใจที่ไหนไม่ รู้สึกว่า
ไม่ดี
มาที่นี่นะครับบุษรารีสอร์ทนะครับอำเภอคันเกียรติ อันนี้
เลยครับ
โอเคครับ ขอพิธีการมือพอพี่น้องเรานะครับขอพิธีการ
เวลาสนุก
ครับผม
แป๊บหนึ่งครับผม
ครับ ดังนั้น อันดับต่อไปนะครับพิธีการของเราขอพิธีการขออนุญาตนะครับขอเวลา